สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องบิวตี้ ชาแนล เหมือนเดิมนะคะ มื้อนี้พี่น้อง เฮากะ เซตงานไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพชรโควิดนักตีกับสิพาไปเบิงนะคะ บรรยากาศหลังจากแบบว่า เซตงานแล้วนะคะ เขาเจ้าเฮ็ดอีหยังแหน่คือเก่าคือเดิมแล้วพี่น้องสิถ่ายคลิปยัง เป็นจังใดก่อ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เหนื่อยดิเนาะยอมรับไหม
เออ
เขาก็ไปอัน
จกตาเต็มที่จะจบเพลง
ทำแม่พี่น้องค่ะมาจกตาเลยกันไม่ได้กินข้าวรอบเดียวเนาะ
เออ
ไปซ้อมสูตรมาซ้อมเต้นมาซ้อมรำพี่น้องมันแบบจัดเต็มแล้วก็เต็มที่ดิ
โอ้แบบอยากนอนเดิมมื้อนี้
พวกเราก็เต็มที่นะเวทีที่สุดเด้เพราะว่าเพื่อทุกคนนะคะแล้วก็เต็มที่คำว่าเหนื่อยก็เหนื่อยแต่เราก็อยากให้แบบว่าผลงานออกมาแบบดีๆเนาะ
ใช่
ให้ทุกคนชมเชยอย่างสิแหม่พี่น้อง
อืม
ใครที่ชอบอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้เด้ออยากให้เห็นอย่างเนาะปี
จ้าบ่
น้องปี
รอบหน้าเราว่าเราเสียนี่อีกบ่แม่นบ่ รอบหน้าเราว่าเราเสียนแบบว่าเฮ็ดแบบ จั่งใดวะ
อลังบอก
อืมอลัง
โชว์อลังการอีกนะคะ
แบบโซ่ใหม่แบบเปลี่ยนโชว์ไปเรื่อยๆสินะ
นี่พี่น้องต้องรอติดตามทุกๆอาทิตย์เนาะ
ใช่
คนต้องติดตามเธอ
อาทิตย์หน้านี่พิเศษเลยได้3มื้อเลยล่ะ
หุย30,000แล้วจ้า
จ้า
ช่ำ
ช้ำ
ฝากไว้นะคะ
ค่ะ
อารมณ์ดีพี่น้อง
สวัสดีพี่เอมมี่ค่ะ
สบายดีพี่น้องที่มากองจุนพูนเอาบ่แม่น
เราเพลงออมๆอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ร้องเพลงว่อยๆอยู่ดิ
ข้าตะลองเพลงหมูเขาเก็บของหนีจากบ่เรา
พาจะร้องเพลงเก็บของมาแล้วน้ำโม งงกับของ
มากมื้อนี้นะด่ากันกับอะไรนะ ยังก่อน
ด่ากันกับอันกับมีวันนา
เออ
ศูนย์
เลิศสั่น
ศูนย์ให้แม่วันนา แม่วันนา มีแถววันนา
เลิศสั่นแล้วด่ากันแบบอู้
เออ แล้วมาสั่นด่ากันกับเมียวันนาดีเออเลิศ
ย เออ
เป็นการแสดงนะคะพี่น้องขาเพื่อนคุณลองคนกับที่ว่าพิษกันอีหลีบอกเคยนะคะ วงเราอยู่แบบสมานฉันท์แบบเป็น
แล้วก็เลยว่าเอ้าสิเบิ่งจริงจังกันไปอีบ่สิเนาะ
เมนบอขนาดเรียนโตหลายยังเห็นพยายามเห็นจากของเป็นตลกนะคะ
โอ้
เราต้องเป็นคนที่
สองบุคลิกบ่
ทำได้ทุกอย่าง ร้องเพลงก็ได้ เต้นก็ได้ ตลกก็เป็นได้นะคะเราจะเป็นคนว่อยเราจะเป็นคนว่อย
แสดงก็ได้บ่ เอา ว่า สิเป็นคนว่อยบ่บัดนี้
ตลกก็ได้ สวยสวย แต่งสวยก็ได้แต่งตลกก็ได้จริงๆนะคือเราต้องเฮ็ดได้ทุกอย่างนะคะทำได้หลายบทบาท
เออ รอบหน้านี่สิมีแบบว่าเซอร์ไพรส์แม่นบ่
เออใช่รอบหน้ามีเซอร์ไพรส์นะคะทุกคนค่ะรอติดตามชมเนาะว่าจะเป็นจังใด
นะคะ
นะคะพี่น้องเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอน บ่อยากจะบอกหลายดอก พี่น้องเพิ่นก็สิฮู้แล้วล่ะว่า คุณภาพของการแสดงวงเฮามันเป็นจังใดเนาะคือคุณภาพของเฮาก็คือ
อืม
เราเป็นทีมงานที่แบบว่า เป็นทีมงานที่มีคุณภาพนะคะทุกคนค่ะเป็นทีมงานที่แบบว่า
แม่นเราก็เปลี่ยนการแสดงไปเรื่อยเนาะ
คุณ มีคุณภาพแล้วก็จับจูด
นะ <laughs> จูดอีหลี
เออถามเน่
มื้อนี้โคตรจูดเลยเดี๋ยวสิบอกว่านี่
ถามเน่ ถามเน่ว่าโชว์แต่ละโชว์นั่นซ้อมจักมือ
2 ชั่วโมง
บ่หอดมือค่ะ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
จ้าเลิศ
ซ้อม
จกตาก็เกือบตายต้องหัน
ท่า2 ชั่วโมงลง blocking อีก30 นาที แบบโอ้ยจกตา
จกตาว่าสัตว์แต่งหน้ากับสิบ่ทันเด้อมื้อนี้
อีหลีพี่น้องค่ะ
เทิงแต่งหน้าแต่งหน้าแล้วบัดนี้ซั่วสิใส่สุดได้อีกเอาพวกข่อยน่ะ
จริงอีหลี
ซั่วสิจับใส่สินอยู่หั่นเนาะ
แมน
สินนี่ใส่ยากอีหลีเด้อ
จะบอกเลยว่าทีมงานเรานะคะ ที่ว่า มาเต้นอยู่นี่เนาะก็มาจากหลากหลาย ที่หลากหลายสถานหลากหลายบอน
แม่น
ผู้ลางคนเรียนทางด้านนาฏศิลป์มาก็ดีไปก็มีพื้นฐานไป
แม่นเขา แม่นเขาก็เคยฟ้อนเนาะเคยฟ้อนเคยรำแม่น
ผู้ใดที่บ่มีพื้นฐานเลยก็โอ้
ก็ยากอยู่
ยากเติบนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าคือระบำอัปสรา
นะคะ
มันบ่แม่นการฟ้อนคือจังฟ้อนบั้งไฟทั่วไปเด้พี่น้องฟ้อนบั้งไฟแล้วมันผู้ใดก็ฟ้อนได้
แม่น
แต่ว่าระบำอัปสราคือเราต้องเล่นตัวเล่นข้อเล่นอันตาเล่นอีหยังซี้นะ
แม่นเล่นคอแบบว่านี่ โย
แม่นเพราะมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
โอ๊ย คิดยากนำโยบ่ถึกจังหวะเด้อตอนฟ้อนน่ะ
มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของประเทศเพิ่นของอันชนเผ่าเพิ่นจังซี้นะพี่น้องคะ
แม่นนะคะ
เราก็ต้องเฮ็ดให้มันถูกเฮ็ดอยากก็อยากให้การแสดงของเรานี่มันแบบว่าออกมาสู่สายตาพี่น้องก็จั่งสิแบบว่าพี่น้องก็สิแบบว่ารู้สึกคุ้มค่าในการมารับชมจั่งซี้นะแม่นบ่
แม่น
พี่น้องคิดว่าคิดเห็นว่าจั่งใดก็ต้องคอมเมนต์มานะคะ ว่าอยากให้ทำโชว์เซิ้งบั้งไฟ หรือว่าจะให้ทำโชว์อิหยังสิคือ
อ่า คือแนะนำมาได้เบิดทุกอย่างนะ
ถ้าแม่แนะนำเข้ามาได้เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือ บางที่ความคิดเฮาในวง มันอาจจะบ่ทันได้แปลกใหม่แตกฉานปานใดก็อยากฟัง feedback ว่าท่านผู้ชมนี่อยากเห็นโชว์ประมาณใดสินะ อยากเห็นโชว์การแสดงชุดแบบไหนเดี๋ยว
อยากแบบอยากเห็นแบบใดแบบว่า
แม่เดี๋ยวเฮาก็สิสรรสร้างแม่นค่ะพี่น้องค่ะ
ใหม่ๆเราก็สิได้หาสรรหามาเฮ็ดเนาะ
เพราะว่าเราคิดว่าโควิดเนี่ยมันอาจจะยัง สถานการณ์มันอาจจะยังบ่หายไปทั้งเบิดนะคะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นคือ เฮาก็ต้องพยายามแบบว่าซอยกันรักษามาตรฐานของชุมชนแล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้ามันยังเป็นอยู่แบบนี้นะคะ ยังเป็นอยู่แบบนี้คือเราก็ต้องแบบว่าเฮาก็ต้องทำใจแล้วเนาะเพราะว่าคืออาชีพหมอลำนี่คือส่งผลกระทบ
อืม แม่น
อย่างมากเลยแหละ อย่างมากบ่แม่นแต่วงเฮาเด้หลายๆวงไม่ว่าจะเป็นหมอลำหมู่หมอลำคณะใหญ่อย่างเช่นคุณแม่นกน้อยนะคะ
แม่น
คุณแม่นกน้อยเสียงอีสานที่กำลังประสบปัญหา
ก็ขอส่งกำลังใจให้เพิ่นเนาะ
แม่นอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็ขอส่งกำลังใจให้คุณแม่นกน้อยนะคะเพราะว่าคือต้องขอบคุณแล้วเด้ วงเสียงอีสานคุณแม่นกน้อยคุณพ่อหลอดนี่ถ้าบ่มีเพิ่น ก็บ่มีแบบว่าผลงานกลอนเต้ยเพราะๆนะคะทุกคนค่ะผลงานกลอนเต้ยเพราะๆให้เฮาได้ร้องทุกมื้อนี้นะคะ เพราะว่า
แม่น
เพิ่นเป็นวงแบบว่าต้นฉบับแล้วก็ปั้นหมอลำมาหลายคนแล้วนะคะ
โอ๊ยก่อนเต้ยก่อนรำหยังเลาหลายว่าซั้นเด้อ
เพราะฉะนั้นก็คือเปรียบเสมือนเป็นบรมครูของหมอลำ อีกท่านหนึ่งนะคะทุกคนค่ะการส่งกำลังแรงใจให้เพิ่นนะเด้อค่ะ
ขอบคุณพี่เอมมี่นะคะ นี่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  นี่เฮ็ดหยังเหี่ยว
ยังก่อ
โอ้ยคือเฒ่าแท้หูหนวกคักเนาะถามว่าเฮ็ดอิหยังอยู่นี่
กินเนื้อย่างบ่ใหญ่ใจดีเพิ่น ซื้อมาให้กิน ปานนั้นจมมาเล็กน้อย ในไหนในวงอ้วนเบิ่งไงเด้อทาเป็นแนวที่แตกยังดี
อ้วนบ่ คุณดีปานหยังบ่
เอ
ก็รวมอยู่ อ้าวจากชุดเขียวชุดเพชรชุดเขียวขอดันใจได้ ปัตตานีแนนเมื่อยแล้วหายใจบ่ออกแนน
เถาแล้วข่อยว่าแถวแถวคักแถวคักข่อยว่า
แขนนี่อาจจะน้อยขาอาจจะน้อย แต่ว่าพุ่งใหญ่แล้วพุ่งกันไม่ลงพุ่งเบิร์ด
แถวคักๆนี่
ไปหาหลัก ของก่อน หัวยังใส่เลยบนนี้
เขามีหลักฐานนะคะพี่ตองให้ยังเพราะว่าเขาถ่ายไปเบิดสุดขั้นตอนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตุ้ม เฮ็ดอีหยังวะ
กินมาแม่มากิน
เป็นตาอุ่นเนาะ
ลูกชิ้นปลา
โอ้ย โอ้ย
เอาวันนี้เย็น
คือสิตั้งใจแท้เฮ้อ
เสียงดัง
คือสิตั้งใจเฮ็ดแท้เฮ็ดอีหยังวะ อันแพ้วพราวแล้วทวงหยังเกาะอันทวงคิวเจ้านะระว่าหยังเกาะ
แป๊บเดียวนะตัวเอาขาวลงเอาขาวลง
ระวานหยังเกาะคือเอาก็ขืนคิวไว้แท้เพิ่นมาเลย
มันเหลือฉากยิงฉากบางแยงด้วยฉากฉากของกันแม่ต่อยอ่ะ
เออ
มันก็เลยยังเด็กอยู่
เอาเกี่ยวบ่
แต่กันนอนไม่ง่ายจริงอ่ะ
น้ำมาใส่หมูก่อนค่ะน้ำมาใส่หมู
อีเด้ถ้วย
สวัสดีพี่หญิงนะคะ
สวัสดีครับพี่น้อง
เป็นไงอ่ะ
ปวดหนาวหนาวนี่มันปวดดิ
แต่ว่ามันบ่หนาวคือหมดก่อนเนาะหมดก่อนหนาวกว่านี้เนาะ
แต่ว่าอันนี้มันก็แค่นี้มันมีลมพี่น้องถ้ามันลมแรงมันก็ปวดกว่านี้
พระเจ้าแห่งมาวันที่เท่าใดก่อน
78
แห่งว่าสิหนาวค่ะพี่
แต่ว่าเขาไม่ได้เล่น <laughs> พอดีพอดี
พอดีเลย แห่งว่าสิหนาวค่ะเด้อเนาะ
ผู้ใดได้มาหลายๆเนาะแบ่งกันด้วย
ได้จักบาทกูได้200
ผู้ใดได้มาหลายๆเนาะแบ่งกันเด้อ
เอ้ ยอายแล้วจะแบ่งดอกแบ่งนุงแน่นี่
ช่างไฟเนี่ย ช่างไฟเนี่ย
บิวตี้จ้า
สวัสดีครับมือบอดแก้ว สวัสดีครับมือคีย์บอร์ดแมววาวแสงทองครับ โอ้ยลิ้นวันกันไม่ได้เมาได้แต่ว่าลิ้นวันกันได้เป็นยัง
บอดหอดปากกับเจ้าด่ะ
คือขาวแท้ อ้าวกูขาวไหม
กองมาตอนแหล
คือคนคือเจ้าของกองเอ้าอันนี้ก็ยืนบังไฟกูเสาขาวจอยนั่นขาวจอยโอ้ยไปหากินกันนี่นี่
กินน้ำเลยเด้อ
เหมือนจะได้กูเล่นไพ่ กูเล่นไพ่กูอยากเอามา
อ๋อ
บักอันบักตาลย่างตามกูอีเบอีเบน กูยืนอยู่บักตาลย่างตามกูกับกูลมสกกระโจก อีนะกูตาให้กูตั้งใจหน่อยกูให้กูตั้งสติก็ได้กูว่ากูเซ่กับกูลมเนาะ
ย่างว่างสิเหรอ
ตามกูดึงเลยแล้วกูโอ้ยกูลอยออกแล้วนะสูกูว่ายี ดูผัวด้วยกูว่า ไม่ได้ ถ้ากูลมเลยกูลุกว่าขึ้นเด้
อันตรายจะมาคนตายได้ตำอยู่ใจ
นี่น่ะไอ้น้องอันนี้ เขาจะไปซื้ออะไรหรือเปล่า
จนฟงบ่
เขาจะไปซื้ออะไรหรือเปล่า
มาเก็บของซอยแล้วบ่หรือมาเฮ็ดหยังนี่
มาด่ากัน
กวนกัน
ตั้งอย่างว่าวน
เอาจะสิซุ่มทา
ค่ะอุปกรณ์อ้ายเพิ่นก็กำลังเก็บอุปกรณ์ไลฟ์สดนะคะ
ไม่ใช่ฉันตีรถเข้าไป
โอ้หนาวพี่ยินค่ะ
กันรถจะ
อ๋อเป็นคนหูผู้ดีเว้ย
เออแต่เธอกับเสียอยู่
เก็บของนั่นวะ
มือ
แล้วที่ต้องรับหลายจ็อบเลยต้องรับว่าแมน
ไปโรงเรียนขับรถไปเลย
โอ้ยตาโตกับปานเลยจับน้ำ
<laughs>
บอกไม่ดู
กระใส่กระใส่น้ำกันนี่ล่ะ
ยายเพิงยายเพิงยายเพิงอาจารย์ดาเจ้า
จัก มี
ไม่เห็นอย่างงี้ตาทำ ไม่เห็นอย่างงี้นี่
ชื่อเรา
ไผใส่มึงอีก
ไปกับบักเขียน
นะ
ไปกับบักนัด
ไม่เห็นมันอยู่ใส่ว่าหันไปแว่ไปแว่
อันนี้มันของน้ำอยู่นะ
เห็นมันยางออกไปคุณว่า
แล้วมันพาเห็นฉันพาไปซื้อ แนวแก่
ข้าเจ้าแหงวานอยากให้เธอถ่ายคลิปกับฉันดูๆอยู่เธอว่าเธอเว้าเป็น
โอ้บ่เป็นย่ามเมาหรอครับ กันย่ามเมากับ
มันมืดอ่ะเธอ
เหมือนกับว่าผีนี่แหละ บอกว่าเป็น บอกเป็นคนเสียแต่ว่าย่ำเดี๋ยวว่ากินเหล้าเข้าไปเนี่ยก็บอกเป็นได้ยังไง
สมาเจ๊
สมาแจ๊นะ
เฮ้ยเฮ้ย เว้าพื้นมึงอะล่ะมามึงผู้สาวหลาย
เมื่อนี้ ไปซื้อของแล้วก็จะไปแย่ต้อง
เว้าพื้นมึงมามึงผู้สาวหลาย
แย่ต้องก็
คนดีแล้ว
กูบ่จ้ะ
คนดีแล้วบ่
ดีมองใด
คนดีแล้ว ฮักเมียคนเดียว
กูขี้เดียดเด้
ฉันก็ห้างเมียคนเดียวเด้ บ่เคยคุยไปได้บุ้ย อีหลีแหละ
เอออีหลีขอเชื่อขอเชื่อขอเชื่อ
เงินก็บ่เคยถือเมียใส่เบิด
เออขอเชื่อขอเชื่อเจ้าก็เชื่อขอยน้ำเด้อ
เชื่ออยู่ เชื่อมึงอยู่
เฮ้ยเมียบ่ว่าบ่
มื้อนี้
ขอแล้ว
พอแล้วบ่
มื้อนี้สุภาพมันเป็นร้อยเมีย
เอา
นั่น กูมีหลักฐานเด้อกูมีหลักฐานเด้อสัว
กระเป๋าเงินเมียไปก็อยู่นี่ครับพี่น้อง
ไปไปเอ้ยเอาหินไม่นำมันอีกไหม
เฮ้ยสุดยอด มีเมียนติดบ่เลย
สนาน พบพอกับพี่ตองคือเก่าพี่น้อง เที่ยนี้มาในครัวบัดนี้
ขั้วก็จะรกๆนิดนึงนะครับเพราะว่า
ขออภัยในความรั่วยังรั่วรั่วมาสั่น
มันมีคนใส่สลายเพราะว่าเขาเมียนแล้วมันก็ เมื่อเมียนแล้วมันก็บ่เคยเปลี่ยนนะเพื่อนพี่น้องเพราะว่า
ผู้นึงเมียนผู้นึงเฮ็ดใส่จังซี่
เออผู้นึงเมียนผู้นึงก็เฮ็ดฮกจังซี่นะ
มันแบบว่าอยู่หลายคนเนาะมันก็จับไผบ่ได้จังซี่
เมื่อ
มันก็ตามแบบน้ำเยากันไปล่ะคันผู้ใดมาพอบัดฮกก็ฮกเอาก็เมียนเอา
แนนแบบบ่ได้พอบัดฮกเมียนนั่นล่ะ
สิเฮ็ดหยังกินก่อ
ต้มสุกี้บ่อยากกินย่าง
ให้กินน้ำแน่เด้อ
ทาน
ตาถามมันแหงว่ามันวางใดก่อ
ตัวว่าให้เล่นจะสวยมาจ้ะ เพราะว่าเป็นอย่างว่าจริงๆรู้เพราะว่าสิต้ม เพราะว่าพอสิเป่านอน
เออส่วนจะไปนั่งย่างอยู่หั่นเนาะบ่ได้นอน
ก็สิเป่าย่างนี่หันโซสีขาวกันอีกละ
เปิดก็สิได้กลับง่ายบ่บุ ไปซ่องลองซ่องลองนำบักนอดล่ะบ่จ๊ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ น้องตีก็ฝากเพียงส่ำนี้นะคะ พี่น้องก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องตีนำเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ